สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมานะครับแนะนำวิธีนะครับทำ Oppo F9 นะครับที่แฟลช512นะครับแล้วแฟลชตามด้วยแฟลชไฟล์ศูนย์นะครับผม วิธีนี้นะครับก็จะทำให้เครื่องเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ จะสามารถอัปเดตได้นะครับ เครื่องไม่ดับ แต่ถ้าเราไปใช้วิธีที่ แฟลช ROM dump ที่เป็น ROM dump เต็มนะครับ แต่ถ้าเครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนั้นเนี่ยมันเวลาลูกค้าอัปเดตเครื่องเนี่ยครับมันจะดับนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะแบบว่าส่งงานลูกค้าได้ต้องตัดอัปเดตลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเผลอไปรีเซ็ตขึ้นมาแล้วอัปเดตก็จะดับ แต่ถ้าดับแล้วก็กลับมาเขียนใหม่นะครับ มันก็เสียเวลาเรานะครับ มันเขียนได้ใหม่ครับ แต่มันเสียเวลา แต่ถ้าวิธีนี้นะครับ จะทำแล้วก็ไวกว่าด้วย ซึ่งวิธีนั้นจะทำแบบ dump ROM เต็มเนี่ยจะใช้เวลาเสียเวลาเป็นวันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้วิธีเนี้ยจะเสียเวลาแค่ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็ชั่วโมงเดียวเองนะครับ เวลาทำนะครับ ครับก็จะมีเริ่มต้นนะครับ ก็จากไฟล์ที่ผมแจกให้นะครับลิงก์ไฟล์แจกให้ครับ จะเป็นไฟล์ศูนย์นะครับเวอร์ชันนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ พอหลังจากนั้นจะอัพเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ อัพออนไลน์ได้หมดนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ คลิกมันไปนะครับ มาถึงหน้านี้มีไฟล์นะครับ เราย้อนกลับมาอันนึงนะครับ เราก็จะเอาใช้หน้าโฟลเดอร์นี้นะครับ หน้านี้นะครับ ให้เรา Copy นะครับ Copy ไว้นะครับ เพื่อที่จะนำไปวางนะครับ ในที่โปรไดซีนะครับ โปรแกรมไฟล์ไดซีนะครับ UEFI นะครับ แล้วก็ ไฟล์นะครับ แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็มาที่ Oppo นะครับ ถ้าท่านมี F9 แล้วก็ ใส่ที่ F9 ไว้ได้เลยนะครับ เป็นโฟลเดอร์ของ F9 นะครับ แต่ถ้ามันยังไม่มีอย่างนี้ แต่คนแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับ เราก็ต้องไปเอาให้มันออกมาก่อนนะครับ โดยการที่เราไปเปิดที่โปรแกรมนะครับ UEFI Android Toolbox นะครับ เนี่ยครับว่ามันไม่มานะครับ เราก็เลือกไปที่นะครับ MediaTek นะครับ เราเลือกนะครับ แบรนด์นะครับ ให้เลือกเป็นที่ Oppo นะครับ นะครับ แล้วเลือก ไปที่ F9 นะครับ อันนี้มันขึ้นมา2อันนะครับ ให้เราเลือกอันล่าง นะครับ บางคนเอาถ้ามีแค่อันเดียวก็เลือกแค่อันเดียวแต่ของผมมันขึ้นมา2อันนะครับ ผมรู้ว่ามันต้องเลือกอันล่างนะครับ พอเลือกอันล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วเราย้อนกลับไปดูที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แค่นี้นะครับ มันจะมีได้ครับ F9 ตัวเดียวนะครับ เลข F9 อันเดียวนี้เลยนะครับ มาเนี่ยครับมาแล้วครับ เมื่อกี้ไม่มีคราวนี้มาแล้วโฟลเดอร์มาแล้วพอโฟลเดอร์มาเสร็จปุ๊บเราก็ที่ Copy เมื่อกี้นี้ไว้เราก็วางไว้เลยครับ หน้านี้ นะครับ ใช้โฟลเดอร์หน้าสุดท้ายนี้นะครับถ้ามันแบบว่าเป็นหลายโฟลเดอร์แบบนี้มันจะไม่ได้นะมันต้องคลิกเข้าไปจนถึงหน้าสุดท้ายก่อนเลยนะครับแล้วก็ก๊อปอันสุดท้ายเนี้ยอันเดียวเนี่ยครับเอาไปวางนะครับ เราทำแบบนี้เราทำแค่ครั้งเดียวรอบเดียวเท่านั้นนะครับครั้งต่อไปเราจะไม่ต้องทำแล้วนะครับในการที่เราแตกไฟล์ศูนย์มาวางไว้ลักษณะแบบนี้เราจะทำแค่รอบเดียวต่อไปเราสามารถที่จะ แฟลชได้เลยครับมันจะอยู่ในนี้เลยครับ นะครับ อ๋อนี้นะครับตอนแรกถ้าเราเลือกไฟล์ตรงนี้ครับมันจะไม่มีสิ่งที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับมันจะไม่มีมานะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไปทีนึงโดยการวิธี นะครับเราไปเลือก รุ่นอื่นก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วเราคลิก มันอีกทีหนึ่งแล้วกลับมาเลือก ในรุ่นมันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วเรามา คลิกช่องนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับไอ้รุ่นที่เราวางไว้เมื่อกี้นี้มันจะขึ้นมาแล้ว นะครับเป็นตัวดำๆนี่นะครับขึ้นมาแล้วสังเกตเห็นไหมเอ่ยเห็นนะครับ เรากดเข้าไปนี้หนึ่งทีครับโปรแกรมก็จะแตกไฟล์มาให้ครับ นะครับมันก็จะคำนวณแตกไฟล์ศูนย์ของมันมาให้นะครับ รอมันจนแตกเสร็จเรียบร้อยนะครับไฟล์ตัวนี้เราก็จะใช้งานได้เลยนำมาแฟลชได้เลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมลบ ไฟล์ขยะที่อยู่ในถังขยะออกนะครับ อันนี้ครับ หลังจากแตกเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะกดใช้งานนะครับ มันก็ยังไม่มีให้ใช้อีกทีนึงครับ เราก็ต้องกด เปลี่ยนไปอีกรอบนึงนะครับ แล้วเรากดมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปก็มันก็จะเลือกเราก็ปกติเลยเห็นไหมครับ จะมีคำว่าตรงนี้ขึ้นมานะครับ MT 6771 Android นะครับ Scatter ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็กดเลือกไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับ ไฟล์มันก็จะมาให้เราเลยนะครับเนี่ยครับพร้อมแฟลชแล้วครับนะครับเป็นไฟล์ศูนย์ที่พร้อมแฟลชแล้วนะครับ เรา ลาก สายขดลวดนะครับ จาก Data 0นะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น COM port นะครับ เมื่อเราเสียบสาย USB นะครับ ขึ้น COM port แต่เราอย่าลืมเอา Data 0ลงกาวด้วยนะครับพอมันขึ้น COM port แล้วเราสั่งแฟลชได้เลยนะครับผม นะครับ เครื่องก็จะใช้เวลาแฟลชประมาณน่าจะประมาณ 5 นาทีนะครับผมก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับสำหรับการ ทำ eMMC F9 นะครับผมก็ ขอจบวิธีการนำไฟล์ศูนย์มาใช้ณเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ